น้องซันดี้ครับ
โอ้ยขี้มูกมาเปื้อนพ่อเนี่ย
จอมยุทธเรียกน้องที่ลูกน้องชื่อซันเดย์
ให้กล้วยให้กล้วยไหมให้กล้วยไหม
เอามือมาแตะมันสั่นขี้มูกใส่พ่อด้วย
กี่บาทให้กล้วย ตะกร้าละ100
เอ๊ะนี่ดิ
เอาไหม
เอานี่เอาตังค์ที่แม่แจ๊ดแล้วนี่
ทำบุญ
ก็จะมีขายกล้วยให้น้อง ถาดละ100
เอาไหม เราเอาตังค์กับแม่ไป
มาเอาตังค์ที่แม่ครับ
ฮะ
ไป
เลย
งับ
เดี๋ยวให้ดู
เอาไม่เอาเลยครับ
แล้วมาถ่ายใกล้ๆดิมาถ่ายกับหมูมันดิ มาถ่ายงวงมันนี่
กลัว กลัว กลัวใช่
จอมยุทธดูของเล่นน้องสิ
โอ้โห
<laughs> น้องจะนั่งได้ไหมนะ
นั่งทีมีแบนหายไปแล้วอ่ะ แต่โอ้แม่
เอาน้องกินกล้วยจอมยุทธ
กินด้วยแม่ โอ้โหเด็กซ่า
อ้วนมากเลยนะ
หลัง
อ้วนมากเลย
นี่ของเล่นของน้องนะหลังจากที่น้องเล่นแล้วก็จะกลายเป็นอย่างนี้
โอ้โหนี่น้องเล่นพังไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหลัง
โอ้โหเล่นจนพังหมดแล้วเนี่ยแตกเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้โห
เอ้านะ
นี่อย่าตัวเล็กก่อน เนาะ
ยาไม่มีต้องไปหาที่พี่จอมยุทธลูกไปกินที่พี่จอมยุทธไป
เอาเร็วเอาเร็ว
ไม่ดึงไม่ออก
เอาไว้ไม่เท้าลูกหนูด้วยเอาเร็ว
โอ้ยมันถีบมันถีบ
โอ้ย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 
มันถีบมันถีบ
เดี๋ยวนะเรียกมาเร็วเร็วเอามาเรียก
มันถีบโอ้โห
<laughs> ดูเท้าดูเท้า
แตงโม
เรียกมาเรียกมา
ซันเดย์
อ๋อซันเดย์
ซันเดย์น่ารักจัง
ซันเด ย์
นี่
สวัสดีเป็นไหม
เร็ว
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดี โอ้ สวัสดี
จอมยุทธไปอยู่ตรงพ่อเลยเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูป ซันเดย์เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะ จอมยุทธ โอ้ฉัน
นี่นี่น้องจะสวัสดีแล้วนี่ซันเดย์จะสวัสดีแล้วเนี่ย
โอ้โหนู่นเขาสวัสดีเห็นไหม
โอ้ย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 
ดื้อนะเนี่ยไอ้เดี๋ยวนี้
โอ้ซันเดย์เต้นเพลงอะไรนะ
เดี๋ยว
ซันเดย์ซันเดย์
เดี๋ยว
เดย์กินกล้วยกับพี่จอมยุทธหน่อยนู่นเขาย่อแล้วเขาย่อแล้ว
ไม่ อ๋อ ไม่เห็น
แตงโม
แตงโม มีสองเสือ
โอ้ตัวนั้นตัวผู้ตัวเมียนั่นตัวใหญ่มากเลยนะ
นี่ ให้ตัวนู้นด้วย
โอ้ตัวนั้นไปดูไปให้ตัวนั้นบ้างเลยวะ
เดี๋ยวซันเดย์เดี๋ยวต้องไปแบ่งปันด้วยนะลูกนะ
ใช่มันไม่ค่อยกินแล้ว
มาแล้ว